สวัสดีครับพบกับกาไมชาแนลครับมื้อนี้ก็มา บรรยากาศ ที่ดอนตะปูครับมื้อนี้วันที่1นะครับเป็นวันหวยออกครับ
ใส่เป็นแล้วได้หนูน่ะ
มาฟัง
ตอนแรก
พ่อจำไปพร้อมๆกันครับว่าพ่อจำจะ มีเรื่องสีมาบอกให้ฟัง ครับกันมากันชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องกาไมชาแนลครับผม ครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปฟังพ่อจำครับผม ตามกาไมชาแนลมาครับผม
ที่มีคนหลงไปอะไรนี่
แมว ไปกราบปูแมวเลขมันอยู่ตีนแมวเลย
โอ้
กระดาษนั่นอยู่หันแถวมาเลยเล่ามนตการเล่าไปวันนึงหัน
โอ้แมวที่แมวตัว
แมวปูนั่นละนั่นนะแมวตัว
แมวตัวนอนอยู่ทั้งศาลตลอด
เห็นกระดาษเอาแม่นยังบ่แม่นเลขว่าสั่นจับขึ้นมา75เลย
กระดาษมาจากไหนล่ะกระดาษ
อยู่จักมาแต่ไหนบ่รู้ แต่ว่าอยู่กับแมวกระดาษอยู่ตีนแมว
แมวปูได้น่ะ ใส่ละกระดาษไปนั่น
อยู่คุณล่ะ
เจ๊แขกเจ๊แขก
ที่เราขายเลยกันที่เราขายลอตเตอรี่
เดี๋ยวเด้อ
ไปเอากระดาษมา
นั่นน่ะผู้คนเขียน
75ปี
75
ได้75นะ
ชมแมวปูหยิบเหล็กมาให้ หนุ่มเหล็กขึ้นมาแล้วผมหยิบแมวบ่มีมือนะครับมีแต่ตีนมันหยุมเหล็กขึ้นมา
มาแต่ใช่ไอ้ที่มัน
อยู่ตีนนะอยู่ตีนนะ
เป็นกระดาษบ่
นั่นน่ะอยู่หัน
หนุ่มมาเป็น75ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกระดาษกำลังมาครับ
มื่อโซ่กับปัดตะนี่อยู่ตรวจตะนี่มื่อโซ่บ่ตรวจมาตะนี่มื่อโซ่บ่มีเนี่ย
บ่
เนี่ยเราก็ทำความสะอาด
75 ไม่มาหลายแนวเดี๋ยว
แต่ว่า
ปูตาครับโยโย่
นี่ครับเลขแมวครับแมววันนี้จับขึ้นมาให้หรือหยุมขึ้นมาให้
ครับเชิญเลยเชิญครับ
จับขึ้นมาให้มือเสานี่ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้ครับพ่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะพี่น้องครับ
นี่ละที่เห็น กับตาเลยบ่
โอ้ยดาบ
มาตัวย่อยหมดนะเอาอันนี้มาถวายเพิ่นเอาใบเตยมาถวายปู
ค่ะ
กับเอาเขาไปถวายยืดศาลนั่นน่ะ
จ้ะ
เลยเห็นแมวเลยเป็นรูปแมวเลยไปเห็นกระดาษอยู่ครับอยู่ตีนแม่น
มันยุมขึ้นมาให้เล่นบ่
นี่เพิ่นก็ประมาณว่า จะถ้าคิดไปอีกแง่นึงเพิ่นก็ย้ำนี่เด้เลย
ตัวจริงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามตลอดนะคะติดตามตลอด
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับนี่ก็บรรยากาศภายใน ดอนปูตาครับผม
เขียนใส่ปีไว้สมอง
เขียนใส่ปี
นี่ก็ อันนี้กำลังว่าเรื่องแมวเพิ่น ยุมเลขขึ้นมาให้ครับแต่ผมรู้ว่าเอามาจากไหนครับ ว่าได้75ครับผมนี่ครับตัวนี้แหละครับที่จับขึ้นมาให้ เป็นแมวปูตาครับ
เอามากับไก่เห่านี่บ่มันก็ย่างกลับไปก็มาอยู่หันหลังคนอยู่หันแล้วก็นอนอยู่หัน
แล้วพอ
น้ำเล่าอยู่หันหลัง
แม่นอยู่บ่
เดี๋ยวเด้อพ่อเดี๋ยวให้ตั้งกล้องก่อน
เพราะว่าเมื่อคืนก็บ่ฝันหยังฝันว่าจะขี่เรือไปแม่นบ่ ขี่เรือไปวันไปเอาปลา แต่ว่าคนเอาหลายอยู่ในน้ำเต็มอยู่
ครับ
เอาปลา แต่ว่าพ่อบ่หลายดอกเพราะว่าบ่ได้ซื้อน้ำหมูซ้ำมัน
ก็ดังๆก็ดังๆเลยครับ
แต่ว่ากำข้อกำหางไว้ที่คักแล้วที่พ่อ
อันนั้นสิมันปูนล่ะกำไว้น่ะกำข้องูกับหางงูไว้น่ะ
ครับ
เราว่าเป็นพญานาค มันบ่เป็นงูที่เราว่าเขามาซอยเฮาว่าซั่นเราว่าในความฝันน่ะตอนคุยกันกับเรา
อ๋อ
ก็เท่ากับว่าปูเพิ่นนี่กำข้อกำหางไว้ดิ้นบ่ได้แล้วเนาะพ่อ
กำไว้แล้วไปบ่ได้ที่ระวัง
โอ้ ความหมาย <coughs> ฝันกับฝันว่าได้ขี่เรือ
ขี่เรือ
ไปเอาปลา
ไปน้ำแม่น้ำมันขึ้นฝันขี่เรือไป ไปก็ไปพ้อคนเอาปลาเต็มอยู่ กับฝันเห็นคนตายอยู่น้ำจอดเรือเบิ่งอยู่
ครับ
ตายเน่าเหม็นหรอจังมาได้ใส่คนตาย ก็มีเท่านั้นล่ะความฝันไว้
โอ้แต่ว่าปู่เพิ่นก็บ่ไปบอกไปหยังเพิ่มเติมบ่มีวางไหน
บ่ว่าจังได๋บ่
มันสิแม่นล่ะบ่อีพ่อบัดนี้หมู่เฮา
จักแล้วเฮาก็บ่เห็นเนาะ
เนาะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งซั่นตัวเนาะ แนวมันอีหยังมันก็เปลี่ยนไปได้ซุอย่างซุแนวนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น คันปู่บ่มาบอกมานั่นเฮาก็บ่รู้จักเว้าไป
ครับผม
ค่ะ
อยู่ธรรมดาจังซี่ล่ะ
ก็เป็นความฝันที่ดีอยู่เนาะพ่อเนาะแม่นแล้วล่ะเด็กปู
ก็สิอยู่แล้วที่พอเพิ่นกำข้อกำหางไว้แล้วดิ้นบ่ได้
ไปกองสลากบ่เราบ่ละพ่อ
บอกไปแล้วแต่มื้อเช้านี่ ลงมาแต่ดึกแล้วมื้อเช้านี่
ค่ะ
มาแต่ ตี4ตี5
ไปนำกันกับปู่ดำล่ะติ
บอกไปนำกันล่ะ
โอ้
โอ้บอกแล้วที่ครับ
ก็เลยบ่มาสูบยา
บ่มา
บ่มาไปแล้วเนาะ
ก็เราไปกองสลากแล้วเราบ่อยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ ปูไปกองสลากกับปูดำค่ะเพิ่นไปซอยกัน
ครับ
บอกไปแล้วมื้อเช้านี่ล่ะ แต่งขันห้าขันแปด ให้ผ้าบอกผ้าหวาน ลงทางไปแล้ว
แต่ว่ากำหาเก้าเก้าหาไว้เน้นๆแล้วมันบ่สูง
นี่แหละครับ
พฤติกรรมไม่ก็คือยังซั่นล่ะก็ในความฝันเนาะ
โอ้ เอาจังไดก็ขอบคุณอีพ่อหลายๆเนาะ
พี่น้องเพิ่นก็อยากได้ความมั่นใจนะ พ่อเลยอยากให้มาถามคุณพ่อเบิ่ง
นี่ล่ะแต่ละคนก็บอกว่ารอพ่อจำแหน่เด้อมื้อเช้าว่าแหน่ไปหาเราแหน่แต่เช้าแหน่ผมว่า
แต่ลงมาแต่เมื่อเช้านี่ล่ะลงมาบอกปู่นี่ล่ะ ว่าลงไปบุญเด้อกองสลากก็นั่นล่ะ ยาก็ต้อยสูบแล้วไปแล้ว
โอ้ โอ้บ่ถ่าลูกถ่าหลานตัวนี้บ่ให้พี่น้องเห็นนำตัวในตอนสูบยาเมื่อเช้านี่
บ่เราบ่ได้มาสูบยาที่มาต่อยา
เราบ่มาโอ้มาต่อยาให้
เราเองไปเลย
ติ
แต่พัดไปฉีดยามานี่เราบ่มาสูบแล้วนี่เพียสองมื้อแล้ว
โอ้
เพราะว่าบอกเรายานี่ เมื่อหาลูกตายบ่มีผู้มาบอกนำดีว่าซั่นล่ะบอกเรา มาสูบ มันก็สิฟังความเฮาอยู่ล่ะติเนาะ
ครับครับ
ฟังความกัน
ครับก็ขอบคุณหลายๆครับ
ได้แนวทางแล้วล่ะอีพ่อบัด
ได้แนวทาง
ครับเพราะว่ามื้อนี้วันที่1แล้วเด้ เนาะ
วันที่